ไหนขอดูมือทุกคนหน่อยครับใครที่ชอบความรวดเร็วทันใจอะไม่ใช่แบบนั้นเอาแบบว่ารวดเร็วทันใจไม่ต้องปวดหัวเรื่องช่างอย่างนี้นะครับหรือว่าลดปัญหาในเรื่องของการก่อสร้างคุณจะสามารถประกอบบ้านของคุณเองได้กี่ครั้งกี่รอบก็ได้สนใจไหมครับถ้าสนใจวันนี้แอนดี้และ Home Buyers Guide ภูมิใจนำเสนอมากๆครับอยากให้คุณเนี่ยได้ลอง option อะไรใหม่ๆบ้างลองกันดูครับเพราะว่านี่เนี่ยจะเป็นบ้านอีกหนึ่งรูปแบบเลยนะครับที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของเวลาให้กับคุณหลายๆคน และที่สำคัญนะครับวัสดุที่เขาใช้เนี่ยน้ำหนักเบาทนทานไม่ลามไฟอย่างแน่นอนครับสนใจไหมครับถ้าสนใจวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพาคุณไปพบกับท่านเจ้าของเลยเขาบอกว่าเวลาคุยแล้วต้องเป็นอย่างนี้เพราะของเขาอย่างนี้จริงๆครับกับที่นี่ครับบ้านสำเร็จรูป Happyhouse ไปเจอกันเลย มันต้องแบบนี้ครับ โอ้โหมีลีลาเหลือเกินวันนี้พี่เหลิมครับ
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแอนดี้ครับ
สบายดีครับพี่เหลิมครับ
สวัสดีครับสบายดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
อ้าว วันนี้ครับใครอยากเห็นบ้านในรูปแบบใหม่ๆแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ใหม่มากในวงการ
ครับผม
แต่ตัวพี่เขาเองเนี่ยเป็นคนเขาเรียกบุกเบิกเลยนะ
ครับ
สิบกว่าปีมานี้ขายดิบขายดีมากจนเมื่อก่อนเนี่ยสร้างบ้านเยอะมากตอนนี้มาเป็นโรงงานแทนแล้ว
ครับ ครับผม
อ่ะแต่ก่อนอื่นเลยให้พี่เหลิมเนี่ยแนะนำคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าครับ
ครับก็ต้องยินดีต้อนรับสู่ Happyhouse นะครับ Happy Franchise นะครับก็ปัจจุบันเราทำบ้านสำเร็จรูปนะฮะก็ ปีที่สิบสามนะฮะก็เริ่มต้นจากการนำเข้าจากต่างประเทศนะฮะ
ว้าว
ก็ปัจจุบันก็น่าจะมามากกว่า หนึ่งพัน หลังละที่เราผลิตไป
สุดยอดเลย
ครับผม
อันนี้หนึ่งพันหลังนี่คือแค่บ้านหรือว่ารวมโรงงานด้วย
เอาบ้านอย่างเดียวครับ
บ้านอย่างเดียว
บ้านอย่างเดียวครับถูกต้องครับ
โหและโรงงานตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ช่วงนี้ก็น่าจะผลิตไปประมาณสักเกือบ สามสี่ร้อย หลังละ
ข้อคิดดีกว่า
ครับ
ว่าจริงๆแล้วบ้านสำเร็จรูปหรือว่าบ้านน็อคดาวน์เนี่ยคืออะไรครับ
ครับ บ้านสำเร็จรูปก็คือรูปแบบก็คือทุกอย่างเราผลิตไว้ที่โรงงาน
โอเค
นะครับประมาณต้องบอกว่าผลิตเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ขนไปแล้วก็ไปประกอบที่หน้างาน
เหมือนเฟอร์นิเจอร์เลย
ทีนี้ คล้ายๆเฟอร์นิเจอร์ครับเหมือนประกอบเลโก้
ครับผม
ทีนี้บ้านน็อคดาวน์เนี่ยมันจะมีอยู่หลายระบบนะครับบ้านเราหลายๆ ครั้งก็ทำเหมือนตู้คอนเทนเนอร์ฮะประกอบแล้วก็ยกไปติดตั้งเลย
อ่ะถูกต้อง
อ่าถ้าอย่างนั้นน่ะมันจะมีข้อจำกัดเรื่องของแบบ
ครับผม
แต่ว่าของเรานี่เป็นชิ้นส่วน เมื่อเราเป็นชิ้นส่วนเนี่ยเราจะทำเล็กทำใหญ่ทำได้ทุกรูปแบบตามที่
มันได้หมด
ได้หมดตามที่ลูกค้าต้องการ
คือเราก็จะตัดเขาเรียกว่ารูปทรงอะไรต่างๆเนี่ยจากที่นี่ไป
ถูกต้องครับ
แล้วก็เอาไปประกอบเอา
ไปประกอบหน้างานครับก็คือ
ทุก area พื้นที่เล็กใหญ่แค่ไหนได้หมด
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
และโดยส่วนใหญ่แล้วว่าลูกค้าของพี่เนี่ย
ครับ
ที่เป็น target group เนี่ยคือลูกค้าประเภทไหน
ก็กลุ่มต่อเติมนะครับค่อนข้างเยอะนะครับช่วงนี้ก็คือกรณียกตัวอย่างเวลาเข้าไปต่อเติมหลังบ้านเป็นห้องครัว นะครับเป็นห้องพักผ่อนเป็นห้องเก็บของอะไรก็แล้วแต่กว่าจะหาผู้รับเหมารับงานประมาณแสนสองแสนเนี่ยบางครั้ง
โอ้ยากมาก
มันยากมากเพราะว่าค่าดำเนินการเขาไม่คุ้ม
ถูกต้อง
นะครับดังนั้นเขาก็ซื้อบ้านสำเร็จรูปเราไปติดตั้งบ้านสำเร็จรูปเราเนี่ย rate หลักสองสามแสนเนี่ยมันทำได้มันทำได้ซึ่งมันปกติมันสามสี่วันมันก็เสร็จละ
มี ฮะ
สามสี่วันเสร็จครับ
เหรอ
อ่าคือเราผลิตใน โรงงานเนี่ยประมาณสักใช้เวลาประมาณสักสิบวัน
อื
ผลิตเสาผลิตผนังผลิตหลังคา
ม แต่ถ้าต่อ
แล้วจะไปต่อหน้าหน้าไซต์งานประมาณ
หน้างานสามสี่วัน
สามสี่ วันจบ
โอ
อ่านี่คือเป็นจุดเด่นของมัน
้ อ่ะแล้วมีข้อจำกัดไหมอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าสมมติแบบว่า ต้องเป็นพื้นที่เท่าไหนอะไรยังไงหรืออะไรก็แล้วแต่
เอ่อถ้าในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยแน่นอนค่าขนส่งมันไม่ไกลนะครับมันก็จะประหยัดหน่อยแต่ในกรณีต่างจังหวัดถ้าไซส์เล็กๆเนี่ยเนื่องจากค่าขนส่งมันเยอะ
อืม อ๋อ
อ่าพอค่าขนส่งมันเยอะมันอาจจะไม่คุ้ม
ราคามันจะสูงหน่อยอืม
สูงเพราะค่าขนส่ง
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าถ้าซื้อวัสดุแล้วก็ขนส่งตามตามรถบรรทุกอะไรไปปริมาณเยอะๆอย่างเงี้ยต่างจังหวัดก็ถือว่าคุ้มอยู่
ครับผม แล้วอย่างนี้มี warranty อะไรไหมกี่ปียังไง
ครับเอ่อเรารับประกันโครงสร้างมันห้าปี
อ๋อ
อ่ารับประกันโครงสร้างห้าปีแล้วก็รับประกันรั่วซึมหนึ่งปี
โอเค อื
นะครับ
มอ่ะ อย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่า อันนี้เป็นตัวอย่างนะ
ครับผม
เพราะว่าจริงๆแล้วบ้านสำเร็จรูปเนี่ย มันขึ้นอยู่ว่าคุณต้องการดีไซน์แบบไหน แต่อันเนี้ยจะเป็นดีไซน์แบบกลางๆหน่อย
ครับผม ถูกต้องครับ
มาครับ
ก็เป็นสามารถทำรีสอร์ทได้นะฮะชุดนี้ทำรี
อ๋อทำรีสอร์ทก็ได้ด้วย
ใช่ทำรีสอร์ททำบ้าน
แบบพวกแนวปั้นหยาอะไรอย่างเงี้ยไหมอ่า
ใช่ครับทำบ้านข้างข้างบ้านบ้านหลังที่สองห้องซ้อมดนตรีของลูกอะไรประมาณนี้ทำได้หมดห้องครัว
ชอบชอบไอเดีย ชอบไอเดียมากแล้วอย่างนี้โดยส่วนใหญ่นี่ได้ประมาณกี่ชั้นยังไงฮะ
ใช่ใช่ครับ เอ่อตัวนี้ผมทำได้สองชั้น
และมันสูงสุดได้กี่ชั้น
เอ่อเหมาะเหมาะสำหรับสองชั้นมากกว่าถ้าอ่าอ่าบ้านบ้านสำเร็จรูปเนี่ยน่าจะเหมาะสองชั้น
อ๋อสองชั้นบ้านสำเร็จรูปโอเค เข้าใจได้ไปเข้าไปดูครับ
ครับผม โอเคครับ
ว้าว นี่แหละคุณผู้ชมครับ บ้านสำเร็จรูปของพี่เหลิมเรานะฮะ เป็นแบบนี้ อันนี้มีกี่ชั้น
สองชั้นครับ
อ่า โอเค นะฮะ ก็คือตรงนี้ floor to ceiling เท่าไหร่ยังไงฮะ ความสูง
เอ่อตรงนี้ประมาณสักสองเมตรยี่สิบ
สองเมตรยี่สิบ
ตัวนี้ประมาณสองเมตร
แล้วถ้ามุดขึ้นไปสู่นู่นเลยล่ะ
อ่าขึ้นไปสุดนู้นประมาณสักเอ่อสี่เมตรกว่า
สี่เมตรกว่า
ใช่ครับ
ลองนั่งไหมพี่ ลองนั่งให้คุณผู้ชมดูหน่อยไหม
ครับอ่าอ่าอ่า
นี่ ดูสิ อ่า ก็โอเคนะ ก็ดูอบอุ่นดีนะ ไหนดูสิ
ครับนี่เป็นบันไดขึ้น
แข็งแรงมั่นคงใช่ไหม
ครับถูกต้องครับเป็นบันไดลิง นะครับสำหรับปีนในบ้านครับ
นี่ โอ้โห
นี่สามารถใส่ที่นอนนอนได้เลยฮะ
ก็เป็นเหมือนบ้านใต้หลังคาอย่างนี้ว่า
ถูกต้องถูกต้อง
และพี่เมื่อกี้เห็นในแบบพี่ตรงนี้พี่ก็สามารถตัด
ถูกต้อง
ให้เป็น
ใช้ส่องแสงได้
ช่องแสงได้ด้วย
ถูกต้องครับ
โอ้โหมีระเบียงด้านนอกด้วยอ่ะ
ครับ เนี่ยก็เหมาะรีสอร์ทเนาะนะครับอยู่
ชิวๆ
ต่างจังหวัดนะครับสูดอากาศเย็นๆตอนเช้า นะครับ
ดีครับดี เยี่ยมเลยทีเดียว ไม่เบานะพี่เหลิมนี่โอ้โหมีหนังสือออกมาด้วย
อ่า ครับผม
อันนี้เล่มนี้ยังขายอยู่
ยังขายอยู่ครับที่ซี
แต่
เอ็ด Book Center
นี่แต่อันนี้หมดแล้ว
ครับหมดแล้วหมดแล้วเล่มเล่มนี้ก็ยังมีอยู่บ้างนะฮะ
นะฮะ
ซี เอ็ด นะครับแต่ว่าหาซื้อที่เราได้ครับ
ขายดี
ครับขายดีครับ
นะฮะอสังหาพารวยด้วยธุรกิจให้เช่าแนวใหม่
อ่าครับ
โอ้โหนี่เห็นไหมนี่ต้องแบบนี้นะฮะมีความรู้ก็ต้องแบ่งปันกันเยอะๆหน่อย
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับโอเคแน่นอนครับกลับมาพูดถึงบ้านของเราดีกว่า
ครับผม
บ้านสำเร็จรูป Happyhouse
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ในบ้านแล้วนะ
ถูกต้องอยู่ในบ้านแหละใช่
นะ feel บ้านนี่จะเป็นแบบนี้เลยไหม
ถูกต้องครับคือเราดีไซน์ได้หลายรูปแบบนะฮะทำประมาณสักเกือบห้าสิบแบบละที่ทำเป็นสำเร็จรูปนะ
อ๋อเหรอ
ครับที่แบบว่าลูกค้าแบบใช้ไปจิ้มเอา
โอเค
อ่าคือการการที่ลูกค้าจะซื้อบ้านมันมีอยู่สองแบบนะครับแบบแรกคือจิ้มมาเลยนะฮะห้าสิบหลังที่เรามีอ่าถ้าคุณชอบถูกใจหลังไหนก็ชี้เอาเลยหรือออกแบบตามที่ลูกค้าต้องการได้บอกกว้างสามคูณห้าเมตรสามคูณสิบเมตรอย่างเงี้ยได้เลย
โอเค เฮ้ยจริงเหรอพี่ อ๋อ
นะครับ
เออดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับนี่ถือเป็นทางเลือกใหม่นะ
ถูกต้องครับ
ซึ่งมันไม่ได้ใหม่มีอยู่ในวงการเนี่ยมานานแล้ว
มีมานานแล้วมีมานานแล้วแต่คน
แต่โดยส่วนใหญ่ Home Buyers Guide นี่ก็จะนำเสนอด้วยบ้านบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมอะไรอย่างเงี้ยคอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่วันนี้ผมก็ถือว่าเป็นไอเดียที่เก๋เหมือนกันนะฮะพูดถึงบ้านหลังนี้แล้วก็คือเป็นบ้านสองชั้น
อ่า ครับผม อืมอืมอืม ครับ สองชั้นครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เราอยู่ชั้นแรก
ชั้นแรกครับผม
นะก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นห้อง living room
ถูกต้องห้องรับแขกถูกต้องครับห้องรับแขก
ถูกไหมฮะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นส่วนของ
อ่าห้องนอนห้องนอนใต้หลังคาถูกต้อง
ห้องนอนใต้หลังคา เป็นแนวแบบฝรั่งเลยเอาจริงแล้วแบบตรงนี้นี่เขามีชื่อแบบไหมหรือไง
ครับผม เอ่อหลังนี้เรียกว่า เอ็ม เอส สิบห้า
เอ็ม เอส สิบห้า
ครับผมจุดเด่นของเขาก็คือเขามีบันไดวนที่เป็นเกมมิกอ่าด้านนอกเหมือนรีสอร์ทก็คือสามารถขึ้นจากบันไดวนด้านนอกก็ได้
อ๋อ อ่า
อ่าหรือขึ้นในบ้านก็ได้
อย่างบ้านหลังเนี้ยพื้นที่ยังไงเท่าไหร่
เอ่อพื้นที่หลังนี้เนี่ยนะครับชั้นล่างก็ประมาณสักสิบห้าตารางเมตรนะครับชั้นบนก็ประมาณสิบนะครับรวมด้านนอกทั้งหมดก็ประมาณสามสิบกว่าตารางเมตร
อ่าฮะ อันนี้คือมาตรฐาน
มามาตรฐานครับผม
ของบ้านพี่
บ้านหลังนี้เฉพาะบ้านหลังนี้จริงๆของเราเริ่มทำตั้งแต่เอ่อประมาณสิบสามตารางเมตร
อ่า อือฮึ
สิบสามตารางเมตรก็คือกว้าง สามจุดหกสี่ คูณยาว สามจุดหกสี่ นี่แบบเล็กๆเลยนะฮะหลังไม่ถึงแสนนะนะจน
เล็กๆนี่เอาเอาเป็นเอาเอาเมตรคูณเมตรเนี่ยเท่าไหร่ประมาณ
เออเมตรคูณเมตรมันเหมือนป้อมยามประมาณสักสองหมื่น
อันนี้ประมาณ อ่า
อ่านี่คือเหมือนป้อมยามแต่ว่าถ้าถ้าเป็นอยู่อาศัยเลยเนี่ยเริ่มต้นประมาณสัก
โอเค
สามจุดหกสี่คูณสามจุดหกสี่
อ่าโอเคเข้าใจได้
อ่าก็เป็นเหมือนห้องเก็บของห้องนอนอย่างเงี้ยนะฮะ
เข้าใจได้
ครับ
และลงที่ดินเท่าไหร่ยังไงเนี่ยต้องถ้าเป็นพื้นที่บ้านอย่างเงี้ย
อ่าถ้าเป็นหลังนี้เนี่ยเอ่อที่ดินประมาณห้าคูณห้าเมตรก็วางได้ละ
ก็อยู่แล้ว
ถูกต้อง
แล้วแล้วแล้วอย่างนี้ที่ถามนิดนึงว่าเพราะผมผมผมก็ไม่เคยนะ
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นอะไรที่มันเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแล้วว่าอยากมีบ้านส่วนตัวเล็กๆอะไรของเราอย่างเงี้ยนะแล้วยิ่งเป็นสองชั้นนอนใต้หลังคาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ perfect มากแต่ถามก่อนความแข็งแรงดีกว่า
อืม อ่าถูกต้อง ครับ ถูกต้อง ครับ
เมื่อกี้พูดถึงวัสดุที่แข็งแรงแล้วคราวนี้แล้ววุฒเอาไปใส่มันมีขั้นตอนอะไรยังไงอ่ะ
ถูกต้องครับ อืม
คือสำหรับคนที่มีที่ดินหรือว่ามีมี
ครับ
space ให้พี่ไปทำเนี่ย
ครับ
ต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
ก็มันมีอยู่สองแบบพื้นที่นะครับ ถ้าเป็นพื้นที่หญ้าเลยเนี่ยเราก็จะมีแผ่นปูนนะครับไปวางนะครับเพื่อรับ
อันนี้ไม่ลงเข็มใช่ไหม
ไม่ลงเข็มครับไม่ลงเข็มเพราะหนึ่งคือน้ำหนักเบานะครับแต่ว่าเราจะยึดไอไอตัวเสาเหล็กเนี่ยนะครับกับแผ่นคอนกรีต
อ่า โอเค
ถ้าเป็นแผ่นคอนกรีตนะแต่ถ้าไม่ใช่แผ่นคอนกรีตก็จะเป็นพื้นสำเร็จที่วางกับรับเสา
อืม อ
นะครับเพื่อทำให้อาคารอยู่ในระดับที่เราต้องการ
ืม อ่าไม่แบบ
ถูกต้องถูกต้องครับก็คือหนึ่งก็คือเป็นพื้นหญ้าก็สามารถเอาไปวางได้เลย
เอ็นอืม
ซึ่งเราได้เลยนะครับแต่ว่าเราก็จะมีระบบตัวหนึ่งที่ไปวางก่อนพื้นหญ้านะครับหรือเป็นพื้นคอนกรีตเดิม
ได้เลยเหรอ อ่า
เราก็สามารถเอาเสาเนี่ยไปยิงฝังกับคอนกรีตเดิมได้เลย
โอ้โห
อ่านี่คือวิธีการทำฮะครับผม
โอเคเลยนะฮะคราวนี้กลับมาดูที่ว่าสเปควัสดุของพี่หน่อยดีกว่า
ครับ
มีอะไรบ้างในนี้บ้าง
ก็เริ่มต้นนะเริ่มจากโครงสร้างตัวอาคารก่อนนะครับ ต้องบอกว่าอ่าเป็นเหล็กหมดเลย
เป็นเหล็กหมดเลยปะ
คือตัวตัว Happyhouse เองเนี่ยเราทำบ้านมาปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่สิบสี่ละ
อืม
อ่าเริ่มแรกๆเนี่ยเราใช้เหล็กดำ
อืม
เหล็กดำก็คือปัญหาของเหล็กดำเนี่ยเนื่องจากว่า มันทาสีได้แค่ด้านนอกอย่างเดียว ด้านในมันทาไม่ได้อ่ามันก็เลยเกิดสนิมนะครับ
ใช่ด้านในมันสนิมไง
ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่า สิบ ปีให้หลังเนี่ยนะครับบ้าน Happyhouse ทุกหลังเนี่ยเราจะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมด
อ
อ่าเพื่อ
ืม
เพื่อเรื่องป้องกันเรื่องสนิมนะฮะว่าเราจะไม่ให้เกิดสนิมนะครับก็คือเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นพวกงานถาปัดหรืองานโครงสร้างนะครับถ้าเป็นงานถาปัดเนี่ยวัสดุทั้งหมดเนี่ยเนื่องจากว่า
เข้าใจ เข้าใจ อืม
Happyhouse เองเนี่ยเป็นผู้นำเข้าวัสดุก่อสร้างจากต่างประเทศด้วย
ครับผม
ดังนั้นก็จะทำให้ลดต้นทุนเรื่องวัสดุหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นกระเบื้องยาง
อืม
อ่าตัวนี้นะครับเป็นกระเบื้องยางแบบทากาวซึ่งมีกาวในตัวนะครับสามารถถอดกาวแล้วแปะด้วยตัวเองก็ยังได้เลย
โอเค อ๋อเหรอ
นะครับแล้วก็ตัวผนังเนี่ยนะครับผนังผมเรียกว่าผนัง อี พี เอส
ครับ
นะครับผนัง อี พี เอส เนี่ยเป็นผนังเป็นฉนวนกันความร้อน
อืม
เหมือนตัวที่ทำตู้คอนเทนเนอร์นะฮะแต่มีข้อดีก็คือหนึ่งเป็นฉนวนกันความร้อน
ครับ
นะครับถอดประกอบได้
อืม
นะครับแล้วก็กันฝนนะครับไม่มีความชื้น
อืม
นะครับ
โอ
อ่าหลังคาก็เหมือนกันหลังคาก็เป็น
้
อี พี เอส เหมือนกันครับ
เป็นวัสดุที่ค่อนข้างที่จะมั่นใจได้เลยนะ
ครับผม
แต่ถ้าสมมติคุณลูกค้าคนไหนแบบว่า
อืม
ฉันยังไม่ใช่ฉันไปหา
อืม
วัสดุจากข้างนอกมาเองได้ไหมแล้วมาให้พี่ทำอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ได้ทำอย่างนั้นครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่เพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยทุกอย่างมันจะต้องผลิตในโรงงาน
ของเราเอง
อ่าถูกต้องผลิตในโรงงานของเราเองแล้วเป็นวัสดุที่เราเลือกมาเอง
ครับ
เรานำเข้าเอง
โอเค
นะครับอย่างถ้าเราไปซื้อตามร้านค้าวัสดุก่อสร้างเนี่ยบางครั้งหนึ่งแน่นอนต้นทุนอาจจะสูงราคาบ้านอาจจะไปกันใหญ่เลยราคาอาจจะจะอาจจะแพงสู้ตลาดไม่ได้
ครับผม อ่า
นะครับดังนั้นทุกอย่างจะต้องผลิตในโรงงานแล้วไปประกอบหน้าหน้าไซต์งานนะครับดังนั้นวิธีการก่อนที่จะสั่งบ้านเนี่ยเราต้องออกแบบกันตั้งแต่ต้นละว่าลูกค้าต้องการบ้านลักษณะแบบไหน
อืม มาถึงขั้นตอนสำคัญบ้างดีกว่าเมื่อกี้เราพูดถึงเขาเรียกว่าหมายเหตุไว้ว่าถ้าเริ่มงานเมื่อไหร่
ครับผม
ปรับเปลี่ยนไม่ได้
ถูกต้อง
เพิ่มเติมได้อย่างเดียว
ครับผม
นะครับ แต่ก่อนไปถึงจุดนั้น ใครสนใจแน่นอนก็ต้องติดต่อมาก่อน
อืม ครับผม
มันต้องมีขั้นตอนวิธีอะไรยังไง กว่าที่จะไปถึงจุดจุดที่ว่าอ่ะโอเค
ครับ
เริ่มสร้างกันดีกว่า
อ่า อันดับแรกก็ค้นหาเรานะครับ ค้นที่ไหนก็ใน Google Facebook YouTube นะครับ
หาแบบเอา
อ่า พิมพ์คำว่าบ้านสำเร็จรูป Happyhouse
อืม
ท่านก็จะเจอบ้านหลายแบบเลย แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายเราก็ต้องบอกมีทั่วประเทศ
อืม
อ่าในการซื้อเนี่ยครับ ค้นใน Google YouTube Facebook พิมพ์คำว่าบ้านสำเร็จรูป Happyhouse
อ่าตรงๆเลย
อ่าเราก็จะเจออ่า เราก็จะเจอตัวแทนเยอะแยะมากมายนะครับ ชอบใจตัวแทนคนไหนก็คุยได้เลย
ใกล้บ้านคุณตรงไหนดีกว่า
อ่า อ่า ถูกต้องครับ
อ่า
สะดวกตรงไหนคุยกับใครและชอบใจนะครับ ทำกับคนนั้น
โอเคครับ
อ่าโดยหลักการก็แน่นอนนะครับ เจ้าของบ้านก็บอกสเปคละนะครับ ถ้าสมมติ เอ่อ เขาส่งลิงก์เว็บไซต์ให้ดู อ่า เลือกได้เลยที่ผมบอก สี่สิบห้า แบบ ห้าสิบ แบบ
โอเค
ถ้าสมมติถูกใจแบบไหนก็ชี้เอาเลย ถ้าแบบนั้นจบง่ายหน่อย
โอเค
ก็อ่า ก็ชี้สมมติหลังเนี้ยนะครับ ราคา ห้าแสน นะครับ ก็มัดจำนะครับ มัดจำแล้วก็หลังจากนั้นก็ผลิตก็ไปติดตั้งหน้างานนะครับก็จ่ายตังค์
โอเค
อันนี้ง่ายนะครับ ระบบนี้ง่ายคือระบบสำเร็จรูปที่มันมีอยู่แล้ว
ครับผม
หรือ เอ่อ แบบที่แบบว่าผมอยากต่อเติมเป็นตัว L บ้าง ผมอยากต่อเติมเป็นรูป เอ่อ เป็นห้องครัว แล้วบวกกับห้องเก็บของบ้างอย่างเงี้ยนะครับแบบนี้เนี่ยจะใช้วิธีการออกแบบก่อนอ่า
อืม อืม ใหม่
ออกแบบก่อน ทีนี้ขั้นตอนการออกแบบเนื่องจากว่าเรามีรูปแบบการขายรูปแบบของตัวแทน เราจะออกแบบโดยการวาดแบบคร่าง
อ
เราเรียกว่าแบบร่างให้เขาให้กับลูกค้าดูก่อนว่าหน้าตาบ้านเนี่ยจะเป็นอย่างนี้
ืมโอเค
ยังไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับยังไม่มีค่าใช้จ่าย
โอเค
หลังจาก เอ่อ ได้แบบบ้านตามที่ลูกค้าต้องการแล้วนะฮะ ราคาเราก็จะนำเสนอได้เลย
อ่า
นะครับ รูปแบบเราเป็นรูปแบบการเสนอราคาแบบสำเร็จรูป โดยกระบวนการทำเสนอราคาผ่านเซิร์ฟเวอร์กลางนะครับ เมื่อได้ราคาเสร็จปั๊บ
อืม
สมมุติเราได้ราคามาสัก สามแสน
อืมอืม
ลูกค้าก็เอ๊ะ ถ้า สามแสน ได้ลักษณะอย่างเงี้ย เราไปดูดิว่าถ้าเป็นงานรับเหมาก่อสร้างทั่วไปเท่าไหร่
อืม
ซึ่งราคาเนี่ย ถ้าไซส์ไม่เกิน ห้าแสน บาทนะ
ครับ
ถ้าครับ ถ้าไซส์ไม่เกิน ห้าแสน บาท ยังไงสำเร็จรูปจะถูกกว่า จะประหยัดกว่า
อืม
เพราะว่าถ้างานต่ำกว่า ห้าแสน เนี่ย เราต้องบอกว่าหาผู้รับเหมาแทบจะไม่ได้เลย
โอเค
อ่า หลังจากเราเช็คราคาจนพอใจแล้วว่าโอเค ระบบเนี้ยดีกว่า เร็วกว่า งบไม่บานปลาย จ่าย จ่ายเงินและได้ของแน่นอน
อืม
อ่า หลังจากนั้นนะครับ อ่า ก็เกิดการทำสัญญากันมัดจำ
โอเค
มัดจำเพื่อจ้างผลิต
ครับ
นะครับ หลังจากมัดจำจ้างผลิตแล้วเราก็ขอเวลาผลิตประมาณสัก สิบถึงสิบห้าวัน
สิบวัน อืม
อ่า สิบถึงสิบห้า วัน แล้วแต่แบบ ถ้าแบบเล็กๆก็ สิบ วันจบละ
ครับผม
อ่า ถ้าแบบหลังใหญ่ๆเนี่ยอาจต้องใช้เวลา สิบห้า วัน
อืม
นะครับ หลังจากจ้างผลิตเสร็จแล้วนะครับ เราก็นัดลูกค้าว่าจะเข้าไปติดตั้งแล้วนะ
อืม
นะครับ ซึ่งสมมุติไปติดตั้งที่สุพรรณ
ครับผม
นะครับ หลังจากนั้นเราก็ขนวัสดุที่เป็นชิ้นๆเนี่ย
อืม
ขนผนัง ขนหลังคา ขนพื้น ขนวัสดุทุกอย่างที่ผลิตไว้โรงงานแล้วนะขนไปที่สุพรรณไปลงหน้างาน
ครับผม อือฮึ
เมื่อลงหน้างานเราก็ขอเวลาติดตั้งประมาณสัก สามถึงสี่ วัน
อืม
อ่า จบก็ถือว่าส่งมอบบ้านแค่นี้ครับผม
แค่นี้ เออขั้นตอนก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร
ครับผมครับ
นะ คุยกันง่าย และราคาล่ะ คุยกันแบบว่า
เอ่อ ราคาเนี่ยคือเราต้องคุยกันตั้งแต่
เริ่มต้น
เริ่มต้นเลยอ่าออกแบบ
ออกแบบเลือกแบบ
ยกเว้นลูกค้าจะเปลี่ยนแปลงแบบ ระหว่างทางอาจจะมีงานเพิ่ม
อ้าว เปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติม
เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติม คืออย่างนี้ถ้ามัดจำมาแล้วถ้าเรายังไม่ได้ผลิตนะครับ บางครั้งมันยังเปลี่ยนแปลงได้อยู่
ก็ได้เพราะเรายังไม่ได้ใช้วัสดุไปไงอ่าเข้าใจ
ก็ได้เพราะว่ามันยังอ่าเพราะมันยังไม่ได้มันยังไม่ได้ขนของไปหน้างาน
เข้าใจได้
อ่า แต่ถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้ามีการผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วขนของไปหน้างานแล้วเปลี่ยนไปได้ละ
มันจบแล้ว
ถูกต้องครับ
นี่ขั้นตอนถือสำเร็จแล้ว
ถูกต้องครับ มันสำเร็จรูปไปเรียบร้อยหมดละครับ
คราวนี้ลองบอก sizing หน่อย
ครับ
ตั้งแต่เล็กสุด
ครับ
ของพี่จนถึงไซส์แบบ ยังไม่ต้องถึงโรงงานก็ได้เอาแค่บ้านอะ
ครับ ครับเออ
ที่เคยทำมาที่สุดแล้ว
เอ่อถ้าเล็กสุดก็จะเป็นเป็นรูปแบบห้องน้ำหรือป้อมยาม ก็คือประมาณขนาดประมาณสัก หนึ่งจุดสอง เมตรคูณหนึ่งจุดสอง เมตรอะไรเงี้ย ถ้าเป็นบ้านเนี่ยก็เริ่มต้นประมาณสักเอ่อ สามจุดหกสี่คูณสามจุดหกสี่
อ่าโอเค
อ่า ก็เป็นผู้เข้าไปก็พูดง่ายคือสตูดิโออ่ะเข้าไปก็ห้องนอนเลยอ่า
อ่ะก็นอนได้เลยอ่ะอืม
เข้าไปนอนได้เลยนะครับ
นะครับก็เป็นเหมือนห้องเมด
ถูกต้องครับ
อะไร feel ประมาณนั้น
อ่าอ่าแล้วก็นะครับ
นะครับ
แล้วก็ใหญ่สุดเนี่ยที่ผมทำเนี่ยบ้านเนี่ยก็น่าจะมาหลักเอ่อร้อยกว่าตารางเมตรนะครับ ถ้าเป็นบ้านนะ
ร้อยกว่าตารางเมตรก็เยอะนะ
ครับหลังใหญ่ แต่ว่าไม่ไม่รวมเอ่ออุตสาหกรรมนะ เพราะอย่างลูกค้าอย่างบางจากเนี่ยไปซื้อเป็นสำนักงานเอ่อหน้าไซต์งานเงี้ยโอ้โหประมาณห้าหกร้อยตารางเมตรก็แบบนั้นก็มี
อ่าอ่าอ่า ประมาณเท่าไหร่ร้อยตารางเมตร
เออถ้าร้อยตารางเมตรตารางเมตรเฉลี่ยประมาณตารางเมตรละหมื่น
อืมโอเคเห็นภาพเห็นภาพ
อืมอืมอืมครับ ครับ ก็ประมาณล้านหนึ่ง
โอเคเลยคุณผู้ชมครับ
ใช่ใช่ครับ
นะก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันไม่ได้ใหม่นะคุณผู้ชมอันนี้เราไม่ได้ใหม่นะ
ครับผม ครับ
เพราะว่าพี่เขาก็คร่ำหวอดอยู่ในวงการมาตั้งสิบสี่ปีแล้ว
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ถือว่าเป็นเป็น option ใหม่ให้กับชาว Home Buyers Guide แล้วกัน
โอเคครับ
ที่กำลังมองหาในแบบต้องการความรวดเร็วทันใจ
อืม
นะ
อย่างแล้วจุดแข็งกับลูกค้านิดนึง เสริมนิดนึงเรื่องจุดแข็งนะ
อ่ะได้
เดี๋ยวหลายหลายคนบอกว่า เฮ้ย ราคา หนึ่งร้อย ตารางเมตร หนึ่งล้านบาท โอ้โห น่าจะแพงใกล้ๆกับบ้านทั่วไปเลย
บ้าน
อ่าราคาอ่า
หลังหนึ่งเลยเปล่า
ทีนี้เนี่ยคืออย่างที่บอกอ่ะ เอ่อ บ้านสำเร็จรูปเนี่ยนะครับ ขนาดตั้งแต่ สิบ ตารางเมตรถึง ห้าสิบ ตารางเมตรเนี่ย คือพูดง่ายราคาไม่เกิน ห้าแสน เนี่ย อันเนี้ยคือเป็นช่วงราคาที่ดีที่สุด ประหยัดที่สุดสำหรับผู้ซื้อ
อ่ะอันนี้ถามเผื่อคุณผู้ชมเลยแล้วกัน
ครับผม
ถ้าณวันนี้เวลานี้ผมกำลังคุยกับพี่อยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ผมมีเงินอยู่แค่แสนเดียวเพราะถ้าต่ำกว่าแสนเนี่ยผมคงไม่ไหวหรอกนะ
อืม อ่า ใช่ครับ
แสนเดียวเนี่ยได้บ้านสำเร็จรูปของพี่ไหม
ได้ครับ ก
เฮ้ยจ็ริงเหรอ
ขนาด ครับ ก็แต่ว่าเป็นผนังยังไม่มีงานตกแต่งที่สวยหรูนะฮะ ก็คือพูดง่ายๆคือเข้าไปปั๊บก็เจอห้องเลย
อ่ะฮะ
แล้วก็นอนได้เลยอย่างเงี้ย ก็แสนหนึ่งเริ่มได้ครับ ก็ขนาดประมาณ สามจุดหกสี่คูณสามจุดหกสี่
ติดองค์ติดแอร์ได้
เอ่อ ติดแอร์เพิ่มต่างหาก
อ่ะอ๋อ
อ่า ถ้าแสนเนี่ย ขนาดประมาณเนี้ย ขนาดเนี้ย นี่คือกว้าง สามจุดหกสี่ หลังเนี้ย
โอเค
อ่า ถ้าได้สี่เหลี่ยมประมาณเนี้ย ประมาณแสนหนึ่งทำได้ละ
แต่ได้ชั้นเดียว
ได้ชั้นเดียวถูกต้อง
อ่า
อย่างเงี้ย เท่าเนี้ย หลังเนี้ย แสนหนึ่งได้เลย
อ่าโอเคไหมคุณผู้ชม
ครับผม
คราวนี้มีคน
อืม
จุดธูปเข้ามา
อ่า
ถามผมว่า
อ่า
อะไรเรื่องไฟอ่ะ
ครับ รวมไฟหมดเรียบร้อยหมดเลย ติดตั้งไฟเรียบร้อย
แล้วใครเป็นคนติดตั้งให้
เอ่อ ทาง Happyhouse นี่แหละครับ ติดตั้งให้หมดเลย
เหรอ
ทั้งหมดเลย
คือมาเสร็จปุ๊บคุณมีแอร์คุณมีไฟคุณมีอะไร
อยู่ได้เลย ถูกต้องครับ
ยกเฟอร์นิเจอร์เข้าอย่างเดียว
ถูกต้องครับแบบ
ปลวกอะไรไม่ต้องกลัว
ครับ แบบบ้านสำเร็จรูปของเรานี่คือมีข้อดีอย่างก็คือเนื่องจากว่า เอ่อ ของเราเนี่ยถูก เอ่อ ผ่านรายการคำนวณทางด้านวิศวกรรม
มาแล้ว
มาแล้วดังนั้นเนี่ยเวลาจะขออนุญาตเนี่ยเราขออนุญาตได้
อ๋อ อ
สามารถขออนุญาตืก่อสร้างได้นะครับแต่บ้านน็อคดาวน์ยี่ห้ออื่นไม่ว่าจะเป็นเชอร่าก็แล้วแต่เนี่ยบางครั้งเนี่ยพวกนี้จะขออนุญาตไม่ได้
ม อ๋อ เพราะอะไรฮะ
เพราะวัสดุหนึ่งและการคำนวณอาจจะยังไม่ได้เนาะอ่าอันดับที่สองก็คือเนื่องจากวัสดุเนี่ยบางตัวเนี่ย
อ่า
มันมันถูกยกเว้น
อ่าเข้าใจ
อ่ายกเว้นว่าเป็นอุปกรณ์เคลื่อนที่เอาง่ายๆนะฮะอ่า
ครับผมครับผม
แต่เนื่องจากของเราเนี่ยเราสามารถยึดตราตรึงกับฐานรากกับพื้นได้มันก็เป็นอสังหาริมทรัพย์ซึ่งสามารถขออนุญาตก่อสร้างได้
อืม
นะครับครับ
เยี่ยมเลยทีเดียวและห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้ำนี่ก็เป็น option หลังเนี้ยเราไม่มีห้องน้ำเนาะเราอ่าเราเหมือนกับเป็นคือไอเดียเนี่ยจะคิดทำเหมือนเป็นห้อง
ใช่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 
วัยรุ่นอะเอาง่ายๆเหมือนวัยรุ่นอ่ามีเพื่อนอยู่ข้างบ้านแล้วก็ใช้ห้องน้ำของพ่อของแม่อะไรว่านไป
อ่า เข้าใจได้ ว่าแต่ถ้าคุณจะต่อเติมห้องน้ำได้ไหม
ก็ใส่ห้องน้ำได้ครับ
แต่ไว้ข้างนอก
ได้ครับ ไว้ข้างนอกดีกว่า
ไม่งั้นกลิ่นมาเลยเต็มที่เลยเนี่ย
อ่าหนึ่งเอ่อมันถ้าใส่ห้องน้ำปั๊บเดี๋ยวบางครั้งมันจะคือบ้านมันแคบอยู่แล้วถูกต้องไหมเอามาใส่ห้องน้ำอ่ากินพื้นที่ถูกต้องครับ
มันโดนกินพื้นที่ไง โอ้โหวันนี้มาก็ถือว่าได้ไอเดียใหม่ๆนะ
ครับ
นะฮะทิ้งท้ายไว้ดีกว่าพี่เพราะนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับรายการเราด้วย
ครับ ครับ
ฝากให้พี่เหลิมเนี่ยเป็นวิทยาทานหรือว่าให้ข้อคิดดีๆให้กับคุณผู้ชมในในการที่จะมีบ้านหลังแรกของเรา
ครับก็ต้องบอกว่ารูปแบบของบ้านสำเร็จรูปเนี่ยเราเปลี่ยนแนววิธีคิดใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่เนาะต้องบอกว่าสมัยนี้ยุคยุคดิจิทัลนะครับก็วัสดุลักษณะแบบเนี้ยผมมั่นใจได้เลยว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเต็มบ้านเมืองแน่นอนเพราะว่าในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นพวกนี้นะฮะจะเป็นบ้านลักษณะอย่างนี้หมด
อืม อ๋ออ
นะครับเพราะว่าโมเดลที่เรากำลังทำเนี่ยมันคือโมเดลจากต่างประเทศ
ืม ครับ
นะครับแล้วทีนี้เนี่ยทาง Happyhouse ปัจจุบันเราก็ขยายรูปแบบของแฟรนไชส์
อืม
ที่เป็นแฟรนไชส์สาขาของ Happy นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นแฟรนไชส์สาขาประจำจังหวัดนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะทำเป็นแฟรนไชส์บ้านลักษณะนี้นะครับก็สามารถติดต่อกับบริษัทได้เลยนะฮะ
อืม อ๋อเหรอ
ครับผม
โอ้นี่พี่พี่ก็เหมือนว่าต้องการสร้าง family มันใหญ่ขึ้นด้วย
ถูกต้องครับ
โอ้สุดยอดเลยคุณผู้ชมครับก็วันนี้อยากมีบ้านไหมหรืออยากเป็นนักธุรกิจลงทุนก็สามารถมาซื้อแฟรนไชส์จากพี่เขาไปได้
ครับ อืม อ่า ครับ ถูกต้องครับ
บอกราคาเลยไหมไม่เอาดีกว่าโทรคุยกันเอง
ก็เดี๋ยวค่อยมาติดต่อถามดีกว่าครับผม
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่เหลิมครับยินดีรู้จักครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
โอ้โห